สวัสดีค่ะต้อนรับทุกคนนะจ๊ะเข้าสู่ช่องของบนวอนและนี่คือไปสุดยอดที่เต็ง เออ ซึ่งไปให้สุดอยู่ที่ติ่งวันนี้นะจ๊ะ เราก็เช่นเคยกับ TREASURE TMI_LOG นะจ๊ะ episode ที่ หก แล้ว ซึ่ง episode ที่ หก ก็คือเป็นของเยดำเยดำฟังเยดำ cam นั่นเองนะจ๊ะ ซึ่ง cam ของเยดำเนี่ยก็คือแบบว่าต้องเท่มากๆแน่เลย ต้องแบบว่า อุ้ย cool มากแน่เลย แล้วแบบ อยากฟังเพลง ด้วยจากเยดำ เพราะว่าเยดำเป็นคนที่แต่งเพลงได้เพราะมาก ถ้าทุกคนเคยติดตาม แล้วคงจะรู้ว่าเยดำคือเพลงแต่ละเพลงที่ปล่อยออกมาคือเพราะ เพราะเพลงกินใจ มากเลยทีเดียว วันนี้เดี๋ยวเราก็จะไปดูกันว่าใน TMI_LOG ของ พี่เอ่อของเยดำเยดำพังเยดำเนี่ยเขาทำอะไรกันบ้างนะจ๊ะเคก็เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่ากับ TREASURE ไอ้ก็เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่ากับให้สุดอยู่ที่ติ่ง Reaction TREASURE TMI_LOG episode ที่ หก บังเยดำแค่ โอ้
오늘 출근을 했고 요.
โอ้ยมาแล้วน้องเยมของแม
계단이 에요. 브이 로그 시작 합니다.
่
딱 보시면 여기 저희가 자주 오는 그 존, 여기서
โอ้ยแต่โซนนี้ถ่ายรูปบ่อยจริงๆ
작업을 많이 하 잖아요, 여러 분들.
ทุกคนแบบว่าพี่ซอฟโดยองหรือใครอื่นๆเนี่ยถ้ามาถ่ายกันตรงมุมนี้ตลอด
그리고 제가 제 작업 실 이 최 근에 청 소를 하고 이것 저것 사고 러그도 사고 다 놨거든요. 근데 그거 하는 걸 찍으려 했는데 정신이 팔려가지고 못 찍고 있었던 거예요. 그 완성본이라도 보여드리려고 합니다. 들어가 보자. 짜잔.
โอ้ยสด
턴테이블도 있 고요.
ู
티비도 있습니다. 그리고 이제 딱 여기서 작업을 제가 하고
มันมีทุกอย่างพร้อมนอนแหละยายดามโลก
제가 일을 할 게 있기 때문에 오늘은 일을 열심히 해보도록 할게요. 가사를 쓰려고 합니다. 가사. 실은 남아있잖아.
เอ้ย โอ้ยแอคไม่ทันเลยเธอ
이거 다. 정신 차리기 위해 철권을 하자. 그러면 해야 될 거를 켜놓고 철권을 하는 거야. 근데 뭐 어떻게 해야 돼?
เป็นเกมเหรอ
이거네. 근데 철권력이 제가 앞서고 있기 때문에 승산이 있다고 저는 봅니다.어, 정신 차 려 방해남.
อ่า เออ
엎어, 엎어. 아, 뭐야. 아니, 뭐 게임이 이래.
ทำไมเขาหล่อจังเลยอ่ะ
와, 왜 이렇 게 잘해? 분권. 그렇지. 이길 수 있을 것 같아. 잠깐, 이길 수 있을 것 같아. 하다, 하다들 왜 공격 못 때려, 해다봐. 들어왔어, 지금. 아. 여러분 보십시오.
빨리 잡아야 돼. 어!
โอ้
아, 신났네. 간만에 이겼다고. 이겼습니다. 좋은 승부였다.
เออ
피아노 맞춰야겠다.
โอ้
오케이.
เฮ้ย ขอโทษทุกคน
맞다, 일해야 되는구나. 오케이.
โอ้
오, 예, 예, 예. 너무 잘한데.
ฉันอยากรู้ว่าเพลงที่น้องแต่งอ่ะ เก็บไว้ทำไมออกมา
맞아요.
ออกมาลูก
내일은 엘피 샵을 들리려고 출근할 때 한번 싹 들려서 오려고 하는데, 거기가 엘피 턴테이블만 파는 게 아니라 락밴드 굿즈샵 이런 느낌이라 너무 가지고 싶은 게 생기면 사가지고 여기저기 한번 해보고 그렇게 해보려고 하고 있습니다.
ออกมา
안녕하세요.
โอ้
오랜만에 티엠아이 러그 주변 짜잘짜잘한 것들 좀 사고 싶어서 티엠아이
ย พี่สองนี่ไปโผล่หลายคนมากเลยนะที่ไอลองอ่ะ
데리고 왔습니다.
안녕하십니까. 지금 티엠아이로 통해 많은 친구들이 지금 도와주고 있는데 이번 예담을 도와주기 위해 나왔습니다.
근데 제가 진짜 밖에 나오는 거를 좋아하지 않거든요. 저는 김준규만 일하고 있긴 한데
그래, 안 돼, 안 돼.
오늘,
난 그걸 못 봐.
พี่สองอ่ะ
오늘은 좀 나와야 될 것 같았습니다.
맞아.
자신감 있게 한번 들어가 보겠습니다.
괜찮아. 찍어, 자연스럽게 찍어. 할 수 있어. 이거 거울 있어.
เออ
내가 여기 사진 하나
그래.
오케이, 방금 봤을 뻔
오케이.
오.
อ่าเขา spoil กันอย่างนี้ตลอด แหละพี่ซอกอ่ะ
진짜 좋아요. 어제 좀 돌아와서
น้องๆอ่ะ
사야 되겠는데? 이거 조형이 있어서 드림캐쳐랑 화이트 슬릿이랑 정미수정이랑 이렇게 해가지고 사야겠다. 네, 감사합니다. 그럼 이제 턴테이블 샵 한번 들려보도록 하겠습니다.
เออ แต่ดูน้องๆ Treasure ดูเป็นแบบพวกคนที่ชอบสไตล์แบบวินเทจ โอ้ยเอ็นดูอ่ะ
너무 좋다. 콘도 있고.
어? 이 노래가 나와요? Desperado가? Desperado,
โอ้ย
why don't you come to the city?
เป็นมินิคอนเสิร์ตแบบย่อมนะเธอ
와, 근데 이거 진짜 형 구만 구천 원에 한번 지를까?
어?
데이비드 보위?
야,
진짜 지를까?
ฮะ
제가 원하는 게 이런 거긴 했어.
예담 방 예담아 이게 맞아. 이, 이 이거 야, 이거 이거 구원은 난 하나.
데이비드 보위. 아, 지를까?
잠깐만. 이거 그냥 세워두면은 방 옆에 벽에다가 그냥 세워둬 그냥. 일단 이거 킵. 난, 난
오케이, 나도 킵.
괜찮잖아.
พี่สองก็ดูเหมือนขยะขยอยซื้ออยู่ นะ
잠깐만, 노엘 갤러. 잠깐만.
야,
얘 같은 건
슬로건 있네.
노엘 갤러거냐 데이빗 보위냐.
여기에다가 맨시티 슬로건 하나 딱 걸어두면
와,
완벽하긴 하지.
노엘 갤러거 목소리 탐 때문인데요. 진짜 예쁘지 않아요?
อ๋อ นี่คือเดวิดโบ ว
와, 진짜 이거 어떡하지?
ี่
고민하고 나중에 살까? 지금 사야 되나?
โอ้ย
하하하하하. 액자 산다 만다 산다 만다 하는 도중에 끊겼잖아요. 짜란.
น่ารัก อันนี้คืออะไรอ่ะ
샀습니다요.
ไว้เสร็จคืออะไรอ่ะ
딴딴딴. 노엘 갤러거 완성되면은 꼭 여러분들한테 꼭 보여드리겠습니다. 이것이 제 일상입니다. 다음에 또 찾아뵐게요.
ตายตายตาย อ่ะ ก็จบไปแล้วนะจ๊ะสำหรับ Vice Today Reaction Treasure ที เอ็ม ไอ Log อี พี ที่ หก นั่นเองนะจ๊ะ กับบังเยดามเยดามเยดามบังเยดามของเรานะจ๊ะ ก็เท่แบบไม่ผิดหวัง เท่แบบที่สุดแล้วอะเท่แบบ เฮ้ย เท่อะไรขนาดนั้นนะเธอ พ่อหนุ่มคนนี้นะระวังด้วยนะ นอกจากเขาจะเสียงหล่อแล้วแบบว่าบางทีเนี่ยสายตางานสายตาหรืออะไรใดๆ คือแบบว่าเหมือนถูก เออเหมือนถูกกลืนกินมันแบบมันเยียวยา มันฟื้นฟูจิตใจเรามากเลยนะจ๊ะวันนี้ก็ยีดำก็ได้พาเราไปดูห้องสตูของนางที่จริงแบบแอบอยากให้ ยีดำเปิดเพลงของนางอีกอะเพราะว่าแบบเราชอบ เราชอบเพลงที่เยดำแต่ง แทบทุกเพลงเลยอะคือเพลงที่เยดำแต่งคือเพราะมากๆอยากให้ปล่อยออกมาได้ไหม วาย เจ นะจ๊ะก็แบบเออไม่ไม่ได้มีเพราะเราก็มีแค่แบบแค่เล่นเปียโนให้ฟังอะไรอย่างนี้ แล้วก็ได้พาเทรได้พาทูเมนะจ๊ะไป ที่ร้านที่ซื้อแบบพวกของวินเทจอะไรอย่างนี้นะจ๊ะของตกแต่งห้องบลาบลาก็ได้เห็นกันไปนะจ๊ะก็ น่ารักเท่ ไม่มีอะไรจะพูดนอกจากนี้เอาจริงๆนะจ๊ะก็ประมาณเท่านี้นะจ๊ะใครที่มีคอมเมนต์มาพูดคุยต่างๆก็คอมเมนต์มาบอกกันในคอมเมนต์ใต้คลิปนี้เลยอยากให้เราทำ reaction อะไรก็บอกได้นะจ๊ะที่คอมเมนต์ใต้คลิปเช่นเดียวกันอ่ะวันนี้ถ้ามีคำพูดไหนนะครับอาจจะพูดผิดอาจจะจำผิดไปแล้วขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะจ๊ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแต่ก่อนจากกันไปอย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้ะวันนี้ไปแล้วบ๊ายบาย